อ่ะสวัสดีครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาอ่า อ่าพาพี่น้องเบิ้งนะครับ พอดี อ่า คือว่านะครับ ผมก็มีลูกชายนะครับ ลูกชายก็เข้าวัยรุ่นแล้วนะครับ เข้าวัยรุ่นเรียนอยู่มสามนะครับ อ่าผมมาจับจุดหนึ่ง คือเป็นอย่างลูกบ่ใครอยากไปโรงเรียนนะครับ ก็เลยมาเอ่อเบิ่งตามอ่าย้อนกลับไปเบิ่งตอนวัยเจ้าของนะครับเด็กน้อยส่ำนี้ก็สิมักขี่รถนะครับคันขี่เดิมๆไปโรงเรียนนี่สิอายหมู่นะครับ สิอายหมู่นะครับ ผมก็เลยมาปรับแนวคิดใหม่นะครับ เมื่อก่อนนี่สิผิดกันกับลูกอยู่ตลอดนะครับ อ่าสิได้เถียงกันกับลูกตลอดเรื่องไปโรงเรียนนะครับ แต่พอหลังจากผมเริ่มปุ๊บผมแต่งรถให้นะครับ ผมให้เอาไปใส่ล้อใหม่เฮ็ดในสเต็ปที่วัยรุ่นเขาขี่กัน แต่มีข้อแม้นะครับ คือว่าต้องทำแบบถูกกฎหมาย นะครับทำแบบถูกกฎหมายบ่ให้มีอิหยังผิดกฎหมายนะครับ <coughs> เฮ็ดให้มันถูกต้องนะครับ อ่าให้เอาออกก็เฉพาะบางส่วนที่เอาออกได้นะครับ อันใดที่ กระจกคือห้ามเอาออกนะครับห้ามแต่ง อันใดที่มันผิดกฎหมายนะครับ ที่ตำรวจสิจับนะครับ บัดนี้พอผมมาศึกษาเบิ่งนะครับ นี่ เรื่องท่อนะครับ ลูกอยากได้ท่อ นะครับ ก็เลยมาสั่งท่อให้ลูกนะครับ นี่ ตัวนี้ก็มี มอกรับรองนะครับ นี่ นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยว เมื่อแลงนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงวันเกิดลูกพอดีนะครับ ก็ได้ตัวนี้เป็นของขวัญวันเกิดให้ลูกนะครับ เดี๋ยวรอฟังเสียงนะครับ แล้วก็ติดตามตอน ติดตั้งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอ่าเป็นผู้ปกครองเด็กน้อยวัยรุ่นยุคนี้ต้องปรับ ตามยุคตามสมัยนะครับ อ่าต้องปรับตามให้ทันเด็กน้อยนะครับ ผมย้อนกลับมา ฮอดตัวเจ้าของเองคือกันนะครับ ตอนที่ผมเป็นวัยรุ่นนะครับ เรียนอยู่มมสองมสามมสองมสามนี่ผมบ่มี มอไซค์ขี่นะครับ ได้ขี่จักรยานไปโรงเรียนนะครับ ช่วงนั้นก็อายหมู่นะครับ จักรยานก็จอดเสียงไว้ไกลๆย่างไปโรงเรียนนะครับ หมู่ผู้ใดขี่มอไซค์มาโรงเรียนนี้ได้แต่แหนมเบิ้งนะครับ ได้แต่แหนมเบิ้งแล้วก็อิจฉาเขานะครับ จนพอมาอยู่มสี่นะครับมสี่ ผมก็ได้หาเงินซื้อมอไซค์นะครับ แล้วก็ได้มาแต่งนะครับ แต่งแล้วก็ขี่ก็สิไป อวดหมู่นะครับ ก็ไม่ได้ไปสายแว่นอย่างนะครับ ไปอวดกันนะครับ ในสไตล์ของเด็กน้อยวัยรุ่นนะครับ ในสมัยนั้น นะครับ วันนี้พาพอมาถึงยุคลูกนะครับ ยุคลูกเจ้าของเขาก็ต้องปรับให้ทันนะครับ ปรับให้ทันเด็กน้อยนะครับ นี่แหละผมเลยให้แต่งนะครับ พี่น้องแต่งก็อยู่ใน เกณฑ์ที่ว่าสามารถขี่ไปได้มาได้ได้สบายนะครับ เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงท่อนะครับ เสียงท่อ เสียงท่อก็ไม่ได้ถือว่า ดังแหงหรือดังน่าเกลียดนะครับ นะครับนี่เปลี่ยน อ่ะก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง เอาครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปอ่า ผมซื้อคลิปมาคลิปอย่างดีคลิปอ่า ผู้ปกครองยุคใหม่นะครับต้อง อ่าเข้าใจและเท่าทันความรู้สึกอารมณ์ของวัยรุ่นนะครับ อ่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้ครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ